ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่ 91 ผมจะไปส่งเธอเอง มาเดลีนแทบไม่เชื่อในหูของตัวเองกับสิ่งที่ได้ยิน ท่ามกลางความประหลาดใจที่เกิดขึ้นนี้ลูกเล่นของเมเรดิตเริ่มแสดงออกมาอย่างอ้อนวอนและยั่วยวนแต่ว่าคุณสัญญาว่าจะพาฉันไปซื้อของไม่ใช่หรอคะเจเรมี่ คุณรอผมที่นี่ก่อนเจเรมี่เดินตรงไปที่มาเดลีนโดยไม่แม้แต่จะเหลือบมองเมเรดิตไปกันเถอะ อย่าดีกว่าฉันกลับเองได้มาเดลีนปฏิเสธเขาอย่างรวดเร็วเธอไม่รู้ว่าเจเรมี่กำลังคิดอะไรอยู่แต่สิ่งที่เธอรู้คือเธอไม่ชอบบรรยากาศที่เกิดขึ้น มีคนอื่นที่เธออยากให้ไปส่งอีกไหมถ้าไม่ใช่สามีคนนี้ของเธอไม่แน่อาจจะเป็นผู้ชายที่นามสกุลวิทแมนคนอื่นก็ได้จริงไหมเจเรมี่จ้องมองเธออย่างเบื่อหน่ายคำพูดนั้นไม่ได้เจาะจงถึงเธอเลยสักนิด เธอไม่ต้องการโต้เถียงใดๆอีกต่อไปมาเดลีนหยุดดื้อดึงและปล่อยให้เจเรมี่พาไปส่งเธอกลับ มาเดลีนไม่สามารถระงับความสุขที่วิ่งผ่านไปทั่วร่างเธอได้เมื่อเธอหันไปเห็นว่าแก้มของเมเรดิตกำลังจะแตกเพราะความขุ่นเคืองใจมันดูพองมากคล้ายจะระเบิดเต็มที เจเรมี่แฝงความจริงในใจเพื่อมาส่งเธอนั้นทำให้เป็นโอกาสในการเตือนมาเดลีน อย่าให้ผมเห็นเธอใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อกับเฟลิเป้อีกเสียงของเขาดังขึ้นโดยปราศจากความอบอุ่น ทำไมมาเดลีนกระพริบตาอย่างไร้เดียงสาไปที่เจเรมี่เสียงของเธอหวานฉ่ำเมื่อเธอพูดว่าคุณเป็นสามีของฉันแต่ดูเหมือนคุณจะไม่ได้กอดและคุยกับผู้หญิงคนอื่นๆบนถนนงั้นแหละแล้วทำไมฉันถึงทานอาหารเย็นกับผู้ชายอื่นไม่ได้ด้วยล่ะ เจเรมี่หยุดชะงักชั่วคราวเหมือนกับว่าเขาประหลาดใจกับปฏิกิริยาของมาเดลีน เขาจ้องมองเธอด้วยเครื่องสำอางสีอ่อนที่ปัดฝุ่นบนใบหน้าอันงดงามและใบหน้าเล็กๆของเธอควบคู่ไปกับดวงตาที่เปล่งประกายระยิบระยับภายใต้แสงไฟมาเดลีนช่างดูฉลาดและไร้เดียงสาอยู่ตอนนี้ จิตใจของเขาว่างเปล่าเป็นเวล2วินาทีก่อนที่เจเรมี่จะสังเกตเห็นตัวเองและสิ่งที่แสร้งเป็นอบอุ่นในสีหน้าของเขาก็หายไปด้วยความโกรธในการกระทำของเขาเขาจึงเอื้อมมือไปจับคางของเธองั้นนี่ก็คงเป็นวิธีที่เธอหลอกล่อเฟลิเป้เหรอด้วยการทำหน้าตาที่ไร้เดียงสาและน่าเวทนาแบบนี้ มาเดลีนยิ้มให้กับความเจ็บปวดมันเป็นไปในทางที่คุณคิดนั่นแหละนายท่านวิทแมน มาเดลีนเจเรมี่ระเบิดความโกรธในดวงตาของเขาร้อนแรงพอที่จะเผามาเดลีนเป็นศพได้เลย เมื่อนึกถึงวิธีที่เขากำลังจะลงโทษเธอมาเดลีนคิดไม่ถึงจริงๆว่าเขาจะก้มลงและกัดที่คอของเธออย่างแรง ครืด มาเดลีนได้รับบาดเจ็บและพยายามผลักไสเจเรมี่ออกไปแต่เธอนึกได้ว่าเขากดเธอไว้กับกำแพงอย่างแน่น ไม่กี่วินาทีต่อมาเขาปล่อยเธอเป็นอิสระ มันควรจะเป็นฤดูหนาวแท้ๆแต่ทำไมมาเดลีนรู้สึกร้อนและแก้มของเธอกำลังไหม้เกรียม เจเรมี่กระชากผ้าพันคอของเธอออกไปเขาทิ้งรอยแดงสดที่คอไว้ให้ทุกคนได้เห็น เขาภูมิใจและพอใจกับผลงานที่ได้ทำลงไปแบบนั้นของตัวเองอย่างมากในไม่กี่วินาทีต่อมาเขาดึงมาเดลีนที่กำลังคลั่งกับสิ่งที่เขาทำเข้ามาที่หน้าอกของเขา เธอไม่ได้รับอนุญาตพันผ้ารอบคอหรือแม้แต่ซื้อผืนใหม่เด็ดขาด เขาเตือนน้ำเสียงของเขาไม่ให้มีที่ว่างสำหรับการโต้แย้งใดๆมาเดลีนกำลังเสียการควบคุมต้องการอะไรจากฉันเจเรมี่ ใบหน้าอันทรงเสน่ห์ของเจเรมี่หัวเราะเบาๆคล้ายปีศาจเมื่อมองสะท้อนดวงตาสีเข้มของเธอเธอไม่ได้ภาวนาที่จะเป็นของผมหรอกเหรอทำไมผมถึงจูบคุณไม่ได้ในเมื่อผมเป็นสามีของคุณจริงไหม มาเดลีนเกิดความร้อนทั่วหน้าอย่างไม่สามารถมีอะไรมาลบล้างได้ แท้จริงแล้วพวกเขาเป็นสามีภรรยากันแค่นามเท่านั้น ฉันจะกลับไปที่บริษัทมาเดลีนพยายามต่อสู้กับการกักขังของเขาสุดที่รักของคุณกำลังรอให้คุณกลับไปหาเธอเถอะ แทนที่เขาจะปล่อยเธอไปเจเรมี่ดึงมาเดลีนเข้ามาใกล้เขามากขึ้นลมหายใจร้อนของเขาพัดกระทบกับใบหูของเธอทำไมคุณถึงยืนกรานที่จะผลักผมไปหาผู้หญิงคนอื่นอยู่ได้ผมคิดว่าที่คุณบอกผมว่ารักผมเสียอีกหรือนี่เป็นเพียงวิธีแสดงความรักของคุณ จังหวะหัวใจของมาเดลีนดังก้องอยู่ในหูของเธอในขณะที่เธอคิดว่าเธอกำลังจะเป็นบ้าในที่สุดเจเรมี่ก็ปล่อยเธอไป ความรู้สึกกระวนกระวายมาเดลีนเริ่มจัดเสื้อผ้าของเธอให้ตรงเรียบอย่างรีบร้อนเธอหมุนตัวกลับสายตาของเธอปะทะเข้ากับร่างของเฟลิเป้วิทแมนที่กำลังจ้องมองพวกเขาจากประตูร้านอาหาร บทที่ 92 มาเดลีนรู้สึกว่าหัวใจที่เต้นแรงของเธอถูกดับให้สงบลงในทันทีและความร้อนที่มีเมื่อวินาทีก่อนจากไปเช่นกัน แต่ความเย็นในเส้นเลือดของเธอเข้ามาแทนที่ ฮ่าฮ่า นี่เธอคิดว่าเขาเป็นคนขี้หึงจริงๆเสียอีกที่ไหนม้นช่างน่าหัวเราะเยาะเสียจริง มันเป็นเพียงเพราะเขาคือหมาป่าตัวผู้ที่มีศักดิ์เป็นหัวหน้าฝูงที่ต้องการแสดงความเป็นเจ้าของและยืนยันถึงการมีอำนาจที่เหนือกว่าของเขา เธอเป็นเพียงแค่เศษไม้ในบทละครของเขา มาเดลีนยิ้มอย่างไม่มีความสุขขณะที่เธอรู้สึกว่าเจเรมี่เข้ามาประชิดเธอจากด้านหลังผมควรจะให้ภรรยาของผมอยู่ในความดูแลของคุณลุงเฟลอเปลอขอบคุณล่วงหน้าที่ดูแลเธอเขาขอบคุณเฟลิเป้ เฟลิเป้ยิ้มอย่างอ่อนโยนแน่นอน มาเดลีนไม่ได้ซื้อผ้าพันคอผืนอื่นแต่เธอเลือกซื้อพลาสเตอร์เพื่อปกปิดรอยแดงที่เจเรมี่ทิ้งไว้ เธอนั่งลงที่โต๊ะและเริ่มทำงานไม่นานหลังจากนั้นเธอก็เริ่มได้รับข้อความด่าทอมากมายกับเบอร์ที่ไม่รู้จักมากมายพวกเขาทั้งหมดด่าว่าเธอไร้ยางอายที่หลอกล่อเจเรมี่ได้อย่างไร มันง่ายเกินไปที่จะเดาว่าใครคือผู้ร้ายที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ไม่มีใครอื่นอีกแล้วนอกจากเมเรดิธจะส่งข้อความดังกล่าวมาให้เธอ นี่เป็นการยืนยันได้ถึงปฏิกิริยาของเมเรดิธมาเดลินรู้ดีว่าหล่อนจะต้องเห็นเจเรมี่ผลักเธอไว้ในวงแขนของเขาที่มุมกำแพงคืนก่อนอย่างแน่นอน เธอยังคงทำงานต่อไปโดยไม่สนใจข้อความที่เป็นพิษร้ายเช่นนี้ หลังจากนั้นไม่นานคนรับใช้ของตระกูลวิทแมนได้ต่อสายทางโทรศัพท์เพื่อแจ้งให้เธอไปทานอาหารเย็นที่คฤหาสน์ มาเดลีนได้ตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมผู้อาวุโสสวินเนื่องจากไม่ค่อยได้รับประทานอาหารกับเขาเลยช่วงหลังๆมานี้ เวลาทำงานสิ้นสุดลงมาเดลีนแวะซื้อมัฟฟินชิ้นโปรดของผู้อาวุโสวิทแมนก่อนขึ้นรถบัสไปยังคฤหาสน์ เมื่อเดินผ่านเข้ามาทางประตู เธอพบกับภาพของเมเรดิตที่กำลังกินผลไม้อยู่บนโซฟาอย่างเกียจคร้านโดยมีแจ็คสันนอนหลับเอาหัวพึ่งหมอนอยู่ข้างๆสายตาของเด็กคนนั้นทำให้หัวใจของมาเดลีนบีบตัวแน่นอย่างควบคุมไม่ได้ ความเจ็บปวดเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเตือนความทรงจำในค่ำคืนที่เธอถูกบังคับให้คลอดเด็กก่อนกำหนดและเธอไม่ขยีแม้แต่โอกาสได้เห็น สวัสดี เมเรดิตไม่ได้รู้สึกแปลกใจเมื่อเห็นมาเดลีน เธอไม่สนใจที่เมเรดิตเอ่ยทักมาเดลีนยังคงเดินเข้าไปในบ้านเมื่อเข้าไปใกล้บันไดเพื่อมองหาผู้อาวุโสวิทแมนเธอก็ได้ยินเสียงเข้มของเมเรดิตจากด้านหลังตาแก่งูพิษนั่นไม่ได้อยู่ที่นี่ มาเดลีนหันมามองคำพูดของเมเรดิตอย่างรวดเร็ว นั่นที่คุณพูดถึงเป็นปู่ของเจเรมี่เมเรดิตเธอกล่าวถึงเขาแบบนั้นได้อย่างไงจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนในครอบครัววิทแมนได้ยินที่เธอพูด ฮึมเมเรดิตตะคอกอย่างขัดใจก่อนจะหยุดไว้เท่านั้นด้วยสายตาหยิ่งผยองและเหยียดหยามให้มาเดลีนมันผิดหรือไงก็แค่ฉันเรียกเขาว่าตาแก่งูพิษทำไมรู้สึกเจ็บหรือไง เมเรดิต ฉันคงได้เป็นนายหญิงแห่งวิทแมนมานานแล้วหากไม่ได้เป็นเพราะตาแก่เจ้าเล่ห์คนนั้นดีและฉันคิดว่ามันคงไม่เลวร้ายเกินไปที่เขาถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลด้วยอาการหัวใจวาย เดี๋ยวก่อนอะไรนะคุณปู่หัวใจวายและถูกส่งไปโรงพยาบาลงั้นเหรอ มาเดลีนรู้สึกว่าหัวใจของเธอดิ่งลงขณะที่ความรู้สึกไม่สบายใจกำลังรวมกันอยู่ในช่องท้องของเธอ ท่านอยู่โรงพยาบาลไหนเมเรดิต เฮ้อเมเรดิตหัวเราะอย่างเย็นชาเธอเป็นใครต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เธอคิดว่าเธอเป็นใคร หล่อนโยนมีดผลไม้ในมือหล่อนเล่นก่อนจะเดินย่างเท้าไปยังมาเดลีนอย่างดุร้าย หัดดูสารรูปตัวเองบ้างมาเดลีนแกมันยากจนและเหม็นเน่าแกเป็นใครมาขโมยผู้ชายของฉันนี่เธอคิดว่าเจเรมี่ทำในสิ่งที่เขาทำในวันนี้เป็นเพราะเขาชอบแกเหรอแกมันเป็นได้แค่ของเล่นในสายตาของเขาเท่านั้นรู้ไว้ซะ บทที่ 93 เมเรดิตเงยหน้าขึ้นมองมาเดลีนด้วยความหยิ่งผยองความโกรธของเธอต้องมาจากความอัปยศสูจากการกระทำของเจเรมี่ในบ่ายวันนี้ มาเดลีนหัวเราะเบาๆแล้วทำไมคุณถึงโกรธขนาดนี้ถ้าคุณแน่ใจว่าเขาแค่จูบฉันเพื่อความสนุกเท่านั้นทำไมต้องใช้เงินมากมายเพื่อให้ใครหลายๆคนส่งข้อความพวกนั้นมาให้ฉัน เธอคำพูดแปรเปลี่ยนเป็นก้อนจุกที่ลำคอของเมเรดิตทำให้หล่อนพูดไม่ออก มาเดลีนเปิดฉากขึ้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมที่เธอให้คนรับใช้ของบ้านนี้โทรหาฉันเธอเรียกฉันมาที่นี่เพื่ออะไร ธุระสำคัญอย่างแน่นอนรอยยิ้มของเมเรดิตเปลี่ยนไปอย่างน่ากลัวเมื่อจู่ๆเธอก็คว้าข้อมือมาเดลีนดวงตาของเธอแข็งกร้าวและดุดันทำไมถึงไม่หายไปสักทีละมาเดลีนฉันต้องเตือนกี่ครั้งว่าเจเรมี่เป็นของฉัน ตอนนี้แกสมควรได้รู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกล้าที่จะขโมยผู้ชายของฉัน ลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าทำไมแกถึงเข้าคุกลืมไปหรือเปล่าว่าเจเรมี่ฆ่าลูกที่ไม่ได้รับการยอมรับในท้องของเพื่อปลอบใจฉันได้ยังไงลืมไปแล้วว่าปู่ของแกที่ป่วยทางจิตได้เสียชีวิตไปแล้ว รอยยิ้มของเมเรดิตกลายเป็นปีศาจต่อหน้าต่อตาของมาเดลีน เมื่อมองไปที่สิ่งเลวร้ายที่เมเรดิตต้องการสื่อออกมาในหัวของมาเดลีนได้คิดเรื่องพวกนั้นที่ถูกจัดฉากของเหตุการณ์ที่สุดทรมานกับเธอมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกล่าวถึงการเสียชีวิตของปู่ เธอเป็นคนนั้นเลือดพุ่งพล่านไปทั่วสมองของมาเดลีนเมเรดิตแกฆ่าปู่ฉัน ไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยที่เขารู้ในสิ่งที่เขาไม่สมควรได้รู้เมเรดิตลดเสียงของเธอลงดวงตาสีดำของเธอดูชั่วร้าย มาเดลีนตัวสั่นขณะที่เธอกำลังจะตอบโต้อีกฝ่ายเมเรดิตได้ผลักเธอกลับ ด้วยความไม่คาดคิดมาเดลีนเดินเซถอยหลังไปเพียงเพราะรู้ว่าเมเรดิตกำลังเดินกลับมาและหล่อนหยิบมีดผลไม้บนโต๊ะกาแฟติดมือมาด้าวอยอ มาเดลีนคิดว่าเมเรดิตจะตามมาทำร้ายเธอแต่เธอก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าเมเรดิตชี้ใบมีดไปที่แจ็คสันซึ่งนอนหลับอยู่บนโซฟา หัวใจของมาเดลีนเต้นแรงเธอคิดจะทำอะไรอยู่เมเรดิตเธอตะโกนด้วยหัวใจที่เต้นแรงอย่างอธิบายไม่ถูกในอก ฮึ่มฉันอยากเห็นว่าเธอหาข้อแก้ตัวนี้ยังไงมาเดลีนเมเรดิตจ้องมองไปที่มาเดลีนขณะที่เธอพูดทันใดนั้นเธอยกมีดปอกผลไม้ขึ้นมาก่อนจะตวัดผ่านหน้าแจ็คสัน ฉึบ หยุดนะ อากกกกก ทั้งการคัดค้านของมาเดลีนและเสียงโห่ร้องด้วยความเจ็บปวดของแจ็คสันดังขึ้นพร้อมๆกัน เมื่อเห็นแก้มของเทวดาตัวน้อยที่มีรอยแผลยาวมาเดลีนรู้สึกว่าหัวใจของเธอถูกทับแน่นไปด้วยความเจ็บปวดเลือดเริ่มรั่วไหลออกมาจากแผลยาวเปื้อนผิวหนังด้านล่าง เธอไม่อยากเชื่อการกระทำของเมเรดิตแม้แต่เสือก็ไม่ยอมกินลูกของพวกมันเมเรดิตทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง เธอรีบวิ่งไปช่วยแจ็คสันหยุดเลือดทันทีมีเพียงเมเรดิตที่ถือมีดปอกผลไม้ไว้ในมือจากนั้นเธอก็ใช้มือทั้งสองข้างจับแขนด้านขวาของมาเดลีนและเริ่มกรีดร้องในขณะที่จับมาเดลีนไว้มันแน่นพอที่เธอจะไม่สามารถดิ้นรนให้พ้นจากความต้องการของอีกฝ่ายได้ เมเดลีนทำไมเธอถึงได้ทำไมเธอต้องทำร้ายลูกชายของฉันทำร้ายฉันแทนปล่อยลูกชายของฉันไป เมเรดิตตะโกนจากก้นบึ้งของปอดทำให้มาเดลีนถึงกับปวดหัวกับความดังของเสียงเธอมาเดลีนจ้องมองไปที่เมเรดิตด้วยความไม่เชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือแผนของเมเรดิตมาโดยตลอด ผลกระทบของการกระทำที่กรีดร้องของเธอมีคนรับใช้และนายหญิงวิทแมนรีบวิ่งลงมาชั้นล่างและไปหาพวกเขา เมื่อเห็นฉากนั้นนายหญิงทแมนถึงกับอุทานด้วยความตกใจว่าพระเจ้าหลานชายสุดที่รักของฉันแกเป็นคนโหดเหี้ยมขนาดนี้ได้ยังไงมาเดลีนครอฟอร์ดแกทำร้ายเด็กได้อย่างไร บังเอิญเจเรมี่เดินผ่านประตูเข้ามาในขณะที่แม่ของเขาเริ่มเกรี้ยวกราดใส่มาเดลีน เมื่อเห็นเจเรมี่เมเรดิตก็เริ่มร้องไห้และตัวสั่นเจเรมี่มาเดลีนพยายามฆ่าลูกชายของเรา ตอนแรกเจเรมี่ต้องการเดินเข้าไปในบ้านเพื่อตำหนิว่าทำไมทุกคนส่งเสียงดังขนาดนี้อย่างไรก็ตามเมื่อได้ยินคำพูดของเมเรดิตดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไปที่มีดผลไม้และแจ็คสันที่ใบหน้าชุ่มไปด้วยเลือดทันใดนั้นใบหน้าและท่าทีของเขาก็มืดลง หัวใจของมาเดลีนเต้นผิดจังหวะและเลือดบนใบหน้าของเธอที่มีแห้งเหือดขณะที่เธอจ้องมองชายที่กำลังเดินเข้ามาหาตัวเองไม่ใช่ฉันทำเจเรมี่ฉันไม่ได้ สายตาที่น่ากลัวของชายคนนั้นทำให้เธอแข็งเป็นก้อนหินและก่อนที่เธอจะอธิบายตัวเองเสร็จเธอต้องตาย เจเรมี่ไม่ใช่ฉัน ปัง ด้วยเหตุนี้เจเรมี่ได้เตะเธอออกไปมันแรงพอที่จะส่งเธอกระเด็นไปอีกทาง บทที่ 94 หน้าท้องของมาเดลีนกระแทกเข้ากับมุมโต๊ะกาแฟขณะที่เธอล้มลงบนพื้นตัวของเธอเริ่มสั่นเมื่อความเจ็บปวดแทงเข้าไปในตัวเธอและแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอคล้ายคลื่นไฟฟ้า เธอพยายามตะกายที่จะยืนด้วยการยันเท้าของเธอขึ้นอย่างยากลำบากแต่กลับเธอถูกคุณนายวิทแมนตบซ้ำอีกครั้งก่อนที่เธอจะทรงตัวได้ เธอมันใหญ่ผู้หญิงสารเลวฉันจะทำให้ทั้งชีวิตของเธอกลายเป็นนรกถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับหลานชายของฉันคุณนายหญิงแห่งวิทแมนเอ่ยเตือนอย่างรุนแรงก่อนที่จะผลักมาเดลีนอีกครั้ง ขาที่อ่อนแรงของเธอมาเดลีนล้มลงไปกองกับพื้นอีกครั้งขณะที่ถูกผลักจากนายหญิงวิทแมนคราวนี้เป็นหัวของเธอที่กระแทกกับโต๊ะกาแฟหน้าผากของเธอถูกบาดจากแรงกระแทกในขณะที่เลือดเริ่มไหลออกมาจากบาดแผลดังกล่าว ความเลวร้ายกำลังมาถึงในไม่ช้าจากจุดที่เธอรับรู้ถึงสถานการณ์ของตัวเองในตอนนี้ หัวใจฉันจะขาดเจเรมี่ทำไมมาเดลีนต้องมาตามราวีฉันตลอดเวลาเมเรดิตเริ่มโอดครวญและตำหนิ เจเรมี่จ้องมองด้วยความอาฆาตและน่ากลัวสายตากวาดไปที่มาเดลีนอีกครั้งก่อนที่เขาจะหันกลับมาเพื่ออุ้มแจ็คสันที่หน้าซีด ไม่ต้องกังวลลูกของเราจะไม่เป็นอะไรเจเรมี่ปลอบโยนเมเรดิตขณะที่เขาเดินออกไปไม่ต้องกังวลผมจะให้ผู้ร้ายจ่ายในราคาที่เจ็บปวดที่สุด เขาสัญญากับเมเรดิตซึ่งเป็นสัญญาของการลงโทษที่กำลังจะเกิดขึ้นกับมาเดลีน เมื่อการยืนขึ้นอย่างโซเซมาเดลีนยืนหยัดต่อสู้กับความเจ็บปวดโดยการยืนขึ้นหัวใจของเธอสั่นไหวเมื่อเธอเฝ้าดูเมเรดิตหันกลับมายิ้มเยาะอย่างมีชัยเธอไม่เคยคาดคิดว่าเมเรดิตจะกรีดหน้าลูกชายของตัวเองเพียงเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เธอแต่นั่นคือความจริงที่น่าสะพรึงกลัว จะต้องชั่วร้ายแค่ไหนถึงจะทำสิ่งที่ไร้ความปราณีเช่นนี้ได้ ความคิดที่มีต่อรูปลักษณ์ที่เหมือนเทวดาน้อยแจ็คสันผู้น่ารักและไร้เดียงสาซึ่งอาจจะต้องเป็นแผลเป็นไปตลอดชีวิตสิ่งนี้ทำให้อกของมาเดลีนรู้สึกเจ็บขึ้นอย่างอึดอัด เธอแอบตามพวกเขาไปที่โรงพยาบาลอย่างลับๆเธอขอให้แพทย์ทำการปะแผลบนหน้าผากของเธออย่างรวดเร็วเพื่อที่เธอจะได้รีบไปที่หอผู้ป่วยฉุกเฉินทันที เมื่อมาถึงเธอเฝ้าดูพยาบาลคนหนึ่งรีบออกจากห้องฉุกเฉิน เมเรดิตฉุดแขนพยาบาลด้วยน้ำตาไหลอาบหน้าลูกชายของฉันเป็นอย่างไรบ้างคุณพยาบาลใบหน้าของเขาจะมีแผลเป็นไหม การมีแผลเป็นปัญหาเล็กน้อยที่สุดในตอนนี้เด็กเสียเลือดไปพอสมควรและเราจำเป็นต้องได้รับการเพิ่มจำนวนเลือดแต่ทางโรงพยาบาลไม่มีกรุ๊ปเลือดที่เหมาะกับลูกชายของคุณในฐานะแม่ของเขาคุณสามารถ การแสดงออกของเมเรดิตเปลี่ยนไปเล็กน้อยและเธอก็รีบเข้ามาขัดจังหวะฉันจะทำมันคุณพยาบาลฉันจะทำมันเอาเลือดทั้งหมดของฉันไปได้ถ้านั่นหมายความว่าคุณจะช่วยลูกชายของฉันได้ ฮ่าฮ่า มาเดลีนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับฉากที่ถูกจัดขึ้นต่อหน้าเธอ นั่นเป็นเพียงตัวปลอมของเมเรดิธ แต่การกระทำที่ดูปลอมๆนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดูงดงามในสายตาของเจเรมี่ เขาขมวดคิ้วเดินไปหาเมเรดิธ เมเรดิธ ฉันจะไม่ปล่อยให้อะไรเกิดขึ้นกับลูกชายของเราเจเรมี่เมเรดิธมองไปที่เจเรมี่ด้วยน้ำตาที่เอ่อล้นและเดินตามพยาบาลออกไป เพียงไม่กี่นาทีต่อมาหอหีบมาออ่างบอใบไม้ออ่างกอไก่ว่าไม่ได้เจเรมี่ฉันไม่สามารถให้เลือดได้ในขณะที่ฉันยังมีประจำเดือนอยู่ หล่อนเริ่มคร่ำครวญจับเจเรมี่ไว้แน่น เราทำไงดีเจเรมี่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกน้อยของเราเสียชีวิตมาเดลีนจะโหดร้ายขนาดนี้ได้ยังไงทำไมเธอถึงทำร้ายฉันไม่ได้ทำไมเธอต้องมาทำร้ายลูกชายของเรา ขณะนั้นมาเดลีนเฝ้าดูความกระหายเลือดที่เริ่มเบ่งบานในช่องว่างระหว่างคิ้วของเจเรมี่ หัวใจของเธอหดตัวแน่นและเธอตัดสินใจหันไปที่ศูนย์บริจาคโลหิตโดยไม่เจียดสายตามองพวกเขาอีกเลย เมื่อรู้ว่ากรุ๊ปเลือดของเธอเหมือนกับของเมเรดิธซึ่งเป็นกรุ๊ปเลือดชนิดพิเศษ RHB ที่หายาก ดังนั้นเธอควรจะบริจาคให้แจ็คสันได้ หลังจากการซักถามอย่างรวดเร็วแพทย์ก็คลายความกังวลในเบื้องต้นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ร่างกายของเธอมีปัญหา ด้วยเหตุนี้มาเดลีนจึงบริจาคเลือดให้แจ็คสันไปทั้งหมด 500 มิลลิลิตรกับเลือดของเธอทำให้ร่างกายของเธออ่อนล้าเกินกว่าจะเดินได้ บทที่ 95 ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้เธอตัดสินใจฝืนลุกขึ้นออกไปเพียงเพราะเสียงของเจเรมี่ดังออกมาจากด้านหลังอย่างกระทันหัน ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งบริจาคเลือดให้ลูกชายของฉัน คนไหน ฮือ โอ้คนนั้นไง เมื่อได้ยินคำตอบของพยาบาลมาเดลีนจึงซ่อนตัวอยู่ที่ทางออกฉุกเฉิน เธอกลัวว่าเจเรมี่จะรู้สึกขยะแขยงที่รู้ว่านั่นคือเลือดของเธอแต่การช่วยแจ็คสันควรเป็นความสำคัญอันดับแรก มาเดลีนซ่อนตัวอยู่ที่มุมแคบๆเธอขบกรามและหมอบลงเมื่อเธอเห็นเงาของเจเรมี่ผ่านหน้าเธอไป ร่างกายของเธอปวดเมื่อยและการบริจาคเลือดทำให้เธอหนาวสั่นเธอนอนขดตัวอยู่ที่มุมตรงนั้นเฝ้ามองร่างของเจเรมี่จากไปและการหายไปจากสายตาร่างนั้นเดินหายจากไปพร้อมกับที่สติของมาเดลีนก็ไม่อยู่กับตัวเช่นกันขาของเธอเป็นตะคริวจากท่านอนของเธอขณะที่เธอยืนโดยใช้มือค้ำยันไว้ที่กำแพง ความเจ็บปวดในร่างกายของเธอยังคงมีอยู่และบาดแผลที่หน้าผากของเธอเริ่มหายจากอาการยาชา ในขณะที่พยุงน้ำหนักของเธอไว้พิงกับกำแพงเธอเห็นเมเรดิธกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ใกล้บันไดฉุกเฉินเธอกำลังจะสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของแจ็คสันผ่านทางโทรศัพท์ มาเดลีนก้าวถอยหลังทันทีโดยซ่อนตัวอยู่หลังประตู น้ำเสียงผิดหวังของเมเรดิธลอยเข้ามาหึ่มมีผู้หญิงบางคนเสนอตัวช่วยบริจาคเลือดกับเรื่องนี้ฉันไม่รู้ว่านางคนนั้นมาจากไหนแต่ฉันเกลียดมันเธอควรจะปล่อยให้เด็กนั่นตายไปทีนี้เจเรมี่ก็ไม่ยอมให้มาเดลีนหลุดรอดไปง่ายๆแน่นอน เด็กนั่นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเขาน่าจะเสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีก่อนเหตุผลเดียวที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็คือเขามีประโยชน์ มาเดลีนตกใจกับคำพูดที่ออกจากปากของเมเรดิธ สิ่งเหล่านี้เป็นคำพูดของคนเป็นแม่งั้นหรือ แจ็คสันยังคงเป็นของหล่อนและลูกชายของเจเรมี่หล่อนจะทำตัวเหลวแหลกขนาดนี้ได้ยังไงกับชีวิตของลูกชายแท้ๆเพียงแค่ทำให้เจเรมี่เกลียดมาเดลีน นั่นมันไร้มนุษยธรรม นั้นทำให้ความรู้สึกทั้งหมดไม่สามารถระงับความโกรธได้มาเดลีนเดินออกจากประตู เมื่อได้ยินการเคลื่อนไหวบางอย่างเมเรดิธรีบหันกลับไปมองทันทีและท่าทีที่แสดงออกของเธอเปลี่ยนไปทันทีทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้มาเดลีนนางสารเลว นางคนไร้มนุษยธรรมเมเรดิธ ความโกรธเกรี้ยวมาเดลีนยกมือขึ้นตบแก้มของเมเรดิธ เมเรดิธครอฟอร์ดแม้แต่เสือก็ยังไม่กินลูกของพวกมันแต่เธอไม่เพียงแต่ปาดแก้มลูกชายของตัวเองเท่านั้นนี่ยังจะสาปแช่งให้เขาตายด้วยเหรอผู้หญิงที่ชั่วร้ายอย่างเธอจะมีอยู่จริงในโลกนี้ได้ยังไง รูปลักษณ์ที่ดูมืดมนและดูเลวร้ายเหนือใบหน้าของเมเรดิธยายสารเลวกล้าดียังไงมาตบฉัน ทันใดนั้นหล่อนก็ยกมือที่มีกรงเล็บขึ้นเพื่อจะฟาดไปที่ใบหน้ามาเดลีนเมเรดิธหยุดการกระทำไปไม่กี่วินาทีเมื่อมีใครในโทรศัพท์ของเธอโทรเข้ามาเมื่อหล่อนกดรับสายเมเรดิธก็ยิ้มออกมาอย่างน่าเกลียดและน่ากลัว ฉันจะทำให้เธอจ่ายอย่างสาสมสำหรับการตบฉันมาเดลีนฉันจะทำให้ชีวิตของเธอกลายเป็นนรก มาเดลีนเข้าใจว่าเมเรดิธกำลังจะลองทำอะไรบางอย่างและเธอคาดคิดไว้เธอเฝ้าดูขณะที่เมเรดิธทำการขยี้ผมตัวเองให้ยุ่งเหยิงก่อนจะถอยหลังกลับไปที่ทางเดินด้านนอก ช่วยด้วยเจเรมี่ช่วยฉันด้วย ทันใดนั้นเมเรดิธเริ่มแสดงอาการตกใจและปีนตะเกียกตะกายหนีด้วยใบหน้าเจือนๆผู้คนเริ่มมารวมตัวกันแต่ที่สำคัญเจเรมี่ก็มาถึงทันเวลาเช่นกัน เมื่อเห็นเมเรดิธอยู่บนพื้นเสื้อผ้าของเธอผิดปกติและผมของเธอยุ่งเหยิงเหมือนกวางที่ตกใจเจเรมี่จึงรีบเข้าไปอุ้มเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเจเรมี่ฉันแค่อยากให้ลูกของเราปลอดภัยเธอคร่ำครวญน้ำตาและน้ำมูกไหลเปิดไปทุกที่ขณะที่เธอจ้องมองมาเดลีนด้วยความกลัวได้โปรดมาเดลีนฉันขอร้องคุณหลับปล่อยฉันไป จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ